Have you seen that girl? Yes, no, she back. She got me crazy back. Hold up, cheesy.
สวัสดีค่ะปิโป้ค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับปิโป้ในรายการ บลูฮาวายติดฟัน มันส์ติดคอ ค่ะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานแรมปีนะคะ ครั้งนี้นะคะเรากลับมาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ แรงไม่แรงไม่รู้นะคะ ติดอันดับการค้นหา YouTube มีแฟนๆมากมายเข้ามาถามหารายการนะคะ โอ้แบบนี้นะคะ พี่พี่โป้จะใจร้ายไม่ comeback รายการไม่ได้แล้วนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะ เรามาแบบ around the world มากค่ะเรามาแบบ amazing สุดๆนะคะ ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะที่จะสนุกมากขึ้น สนุกมากขึ้นค่ะ สนุกมากขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นนะคะ รับรองว่าทุกๆคนนะคะ จะต้องร้องซีดนะคะ กับรายการของเราแน่นอนค่ะ สำหรับการกลับมาครั้งนี้นะคะ เราไปเปิดเกมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เกมนี้นะคะ มีชื่อว่า เอาเป็นว่ายังไม่ได้คิดชื่อเกมค่ะ มันอยู่แถวๆนี้แหละ นะคะ มันชื่ออะไรก็ตามนั้นเนาะ <laughs> ค่ะ ก็นะคะ เกมเนี่ยจะเป็นเกมแบบซ่อนหานะคะ เราก็จะมีผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะแปดคนค่ะ โดยเราจะแบ่งทีมนะคะ หลังจากนี้จะแบ่งทีมยังไง จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้แข่งขันของพวกเราหลาย ๆ ท่านนะคะ เราจะมาทำการโอราทีมกันนะคะ สวัสดีค่ะผู้แข่งขันทุกคน <laughs> มานะคะ อ่า เริ่มโอรากันเลยดีกว่าค่ะ แบ่งทีมค่ะ
มาได้ ได้แล้ว ได้แล้วทำไมทำไม
ไม่ไม่ไม่ ดีนะเว้ย
โชคดี โชคดีนะ โอลาสิคะเราต้องจุ๊บเลยเหรอ น้องน้องพี่สาวไหน
โพสดีๆดิโพส
เฮ้ยชนะเป็นดิวะ
หลังจากแบ่งทีมกันได้แล้วนะคะ ไปชมความมั่นใจจากสมาชิกในแต่ละทีมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็ ความรู้สึกของคนซ่อนก็รู้สึกดีค่ะ แบบ มันได้ซ่อนมันไม่ได้หาแล้วก็แบบเกมนี้ทีมนี้จะแพ้ไม่ได้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราสวยนะคะ เราแพ้ไม่ได้ค่ะ ถ้ารักเราสองคนนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ไม่ต้องแอคขนาดนั้นก็ได้แต่ละคนเอาไงพี่วัน
ไม่ได้ใจกับมึงเนี่ยแหละ
ชนะได้ ชนะทีมนี้นะฮะก็ไม่แพ้แน่นอน
เออปอถ้าเกิดชนะก็วิ่งให้
ผมจะไปกินแน่นอนครับ ไม่พลาดหิวมาก ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปอพี่ออยด้วยนะครับ
นี่จะบอกอะไร
ไม่ไม่บอกเนี่ยเดี๋ยวนะนะ
ไม่ต้องพูดมันพูดไปแล้ว
ความรู้สึกอะ ชิวๆพี่ยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วอะ
ก็ดีกว่าคนหาน่ะ
มีคนหาพี่ หาผมไม่เจอแล้วไง
ไม่เจอโอ้โหชนะอีกแล้วเนี่ย
จะอวดเยอะแล้วโดนคนแรกจากหน้าแตกนะ
เอ้ย
ก็ ฝากกดให้พวกเราด้วยนะครับสี่คนครับ
ตั้งครับ
ไม่ได้หา
ไม่เรียก
เออแล้วบอกให้โอลาเลยบอกแล้วว่าดวงไม่ดี
ไม่อยากออกไป ค่ะ
คัด
ยังไงก็ หาเจอแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าโชคชะตาจะเป็นยังไง ก็แน่นอนค่ะ บทลงโทษก็คนแพ้ต้องโดนหนักๆนะคะ คนแพ้คนแพ้นะคะ คนที่แพ้นะคะ เราจะสั่งหนักๆเลยนะคะ บ๊ายบาย
เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสมาชิกในแต่ละทีมนะคะ จะพร้อมแล้วนะคะ ทีมหาทั้งสามทีมก็พร้อมนะคะ ทีมซ่อน
ทีมซ่อนทั้งสี่
ทีมซ่อน ทีมซ่อนทั้งสามทีมซ่อนทั้งสามทีมของเรานะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ ทีมหาอีกหนึ่งทีมก็พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะแหม่ การหาในครั้งนี้นะคะ ผู้แพ้ต้องโดนลงโทษค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปชมกันสัปดาห์หน้าค่ะ
พบกับรายการบลูฮาวายติดฟันมันติดคอได้ทุกวันศุกร์นะคะ ที่นี่เลย Channel บลูฮาวาย Music Cover ค่ะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้ติดตามคลิปสนุกๆจากพวกเราได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ <laughs> อะไรคือได้ค่ะ